ยังไงจ๊ะ
ก็แม่พนายจำได้บ่เมื่อนั้นไอ้หนานน่ะเคยเว้ากับแม่พนายเอาไว้ ว่าถ้าเมื่อใดแม่พนายมีความสุขบ่ต้องนึกถึงไอ้หนานเลย แต่ถ้าเมื่อใดแม่พนายมีความสุข ไอ้หนานผู้นี้จะมาให้แม่พนายเบิ้งหน้าเป็นคนแรกเลย
กะจีที่เธอว่านะทุกครั้งที่หญิงมีปัญหาเธอจะเป็นคนแรกเสมอไม่รู้ว่าหญิงจะตอบแทนเธอยังไงดีล่ะจ๊ะ
ว่าเป็นอย่างเลย
หนานอินตา
แต่ว่าอีกบ่กี่มือแล้ว แม่พนายต้องเข้าพิธีแต่งงานกับองค์อารยันแล้วแม่นบ่
ใช่แล้วจ้ะหนานอินตาเธอฟังให้ดีนะแล้วมาถึงวันนั้นหญิงเนี่ยจะให้เธอรดน้ำให้หญิงเป็นคนแรกเลยล่ะจ้ะ
ไอ้นานคงไปงานแม่พนายบ่ได้ดอก
ทำไมเล่า
ก็มันเบิดหน้าที่ไอ้นานแล้ว ไอ้นานดีใจเด้อ
หมายความว่ายังไง
ที่แม่พนายจะมีคนดีเยี่ยงองค์อารยันคอยดูแลแม่พนายบ่ต้องบ่ต้องพึ่งไอ้นานแล้ว
หนานอินตา
ไอ้นานน่ะบ่อยากให้มีมือนี่เลยทำใจแล้วทำใจอีกมันก็ทำใจบ่ได้ แต่ว่าไอ้นานดีใจเด้อแต่ว่าก่อนที่ไอ้นานสิไป ไอ้นานมีของมาให้แม่พนายด้วยนะ
เธอมีอะไรให้หญิงเหรอจ๊ะหนานอินตาทำไมเธอพูดแบบนี้เหมือนหนานอินตาหมายความว่ายังไงฮะ
พวงมาลัยพวงนี้เมื่อนั้นแม่พนายขวางมันทิ่มแบบบ่ใหญ่ดีเลย แต่ว่ามันบ่โกรธแม่พนายดอกนะ มันแค่อยากจะบอกว่า มันเสียใจเด้อเมื่อนี้ไอ้นานนำมันมาคืนเจ้าของ อยากให้แม่พนายรับไว้ และอย่าไปขวางมันทิ่มอีกเด้อ
โธ่หนานอินตาขอบใจเธอมากๆเลยนะวันนั้นหญิงจำได้ว่าหญิงไม่เคยเห็นค่าพวงมาลัยพวงนี้เลยแม้แต่น้อยแต่พอวันนี้หญิงได้รู้ว่าเจ้าของพวงมาลัยพวงนี้กำลังจะจากหญิงไปจึงรู้สึกเจ็บปวดจึงบอกไม่ถูกเลยหนานอินตาเธอไม่ไปไม่ได้หรอ
ไอ้นานไม่ไปบ่ได้ดอกแม่พนาย มันเบิดหน้าที่ไอ้นานแล้วจริงๆ เก็บมันไว้ดีๆเด้อ
ก็ได้หนานอินตาหญิงจะเก็บรักษาเอาไว้แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่หญิงอยากจะมอบให้กับเธอธรรมรงค์วงนี้เปรียบเสมือนกับชีวิตของหญิงหญิงขอมอบให้หนานอินตาเก็บเอาไว้ดูแลจะได้หรือเปล่าจ๊ะ
แม่พนาย แหวนวงนี้ มันมีค่ามากกว่าชีวิตไอ้นานอีก ไอ้นานสัญญาเลย ไอ้นานจะบ่มีวันถอดแหวนวงนี้เลย
เก็บรักษาเอาไว้ดีๆนะหนานอินตา
แต่ว่าไอ้นานต้องไปแล้ว ก่อนที่ไอ้นานสิไป ไอ้นาน อยากจะขอเอียงแม่พนาย จักอย่างได้บ่
ได้สิหนานอินตา เธอจะขออะไร หญิงก็จะให้เธอหมดทุกอย่างเลย ขออะไรเหรอจ๊ะ
สิ่งที่ไอ้นานสิขอ
หนานอินตา เธอทำแบบนี้ทำไม เธอต้องการอะไร
ที่ไอ้นานทำแบบนี้ ไอ้นานอยากให้แม่พนายหูไว้ เมื่อใดที่แม่พนายย่างเท้าก้าวเดิน คอยนึกถึงหน้าไอ้นานเอาไว้ ไอ้นาน บ่ได้จากแม่พนายไปใส่เลย ไอ้นานรักแม่พนายเด้อ บุญ ฉันมี แต่คงไม่ถึง
หนานอินตา
ฟ้าจึงมีเวทนา คอยเฝ้าแต่คอยทุกครา ดวงจันทรา ไม่ ลอย เลื่อนมาใกล้ เรา คอยลาเด้อ
อินตา